สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ช่อง taladnatvintage นะครับ ก็พามา ดู Magnet นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ รุ่น SA-5 นะครับ SA-5 นะครับ รุ่นนี้ไม่ได้มาบ่อยนะครับ ไม่ได้มาซ่อมบ่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือหน้าตามันนะครับ หน้าตาของรุ่นนี้นะครับ SA-5 นะครับ Magnet นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นรุ่นนี้นะครับ มาดูกันว่า ภายในเนี่ยนะครับเขาจะเป็นยังไงนะครับ ที่เคยรีวิวไปก็ มี SA3 SA4 นะครับตัวนี้เป็น SA5 นะครับ ก็มาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็น Integrate Amp นะครับ Integrate Amp ก็มี ตัว pre tone นะครับ pre amp pre tone นะครับ แล้วก็เป็นตัวปรับเสียงในตัวนะครับ ขยายด้วยนะครับ ก็สะดวกนะครับ สะดวกก็หลายๆคนชอบนะครับ แนวนี้เพราะว่าเรามีที่ปรับอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องหาตัว pre amp แยกอะไรประมาณนั้นนะครับพวกนั้นจะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้จะดี แต่ว่าข้อเสียคือวัตต์มันจะน้อยหน่อย แต่ว่าวัตต์กำลังวัตต์มันขนาดนี้น่าจะพอเพียงนะครับ 30 วัตต์ 30 กว่าวัตต์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เหลือเฟือนะครับ เสียง ฟังในห้องนี่ก็ดังลั่นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ ดูข้างในกัน อันนี้ลูกค้าจากกรุงเทพนะครับ กรุงเทพส่งมาซ่อมนะครับ มาด้วยตัวเองนะครับ ส่งมาเอามาด้วยตัวเองนะครับ ครับท่านผู้ชมครับมาดูด้านในของ Magnet SA-5 กันนะครับ ก็ สภาพมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทาง ลูกค้าที่มาซ่อมนะครับเขาแจ้งว่าได้เอาไปซ่อมที่ บ้านหม้อมานะครับ แต่ว่า ยังใช้ไม่ได้นะครับ ยังใช้ไม่ได้ก็เลย ส่งมาให้ผมเช็คดูนะครับ เช็คดูอาการเสียนะครับ อาการเสียดังข้างเดียวนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับ เดี๋ยวผมต้องลองเช็คทดสอบดูก่อนนะครับว่า มันข้างไหนที่ว่า มันออกหรือไม่ออกมันนะครับ เดี๋ยวต้องดูตรงนี้ก่อน แล้วก็อันนี้มาดูกันนะครับ ตัวนี้ใช้ power transistor นะครับ เป็นตัวสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ ไม่ใช่จานบินนะครับรุ่นนี้ อันนี้นะครับ ดูวงจรก็คล้ายๆกันนะครับ SA3 นะครับ คล้ายๆ SA3 นะครับ ประมาณนั้นนะ แต่ว่าตัวนี้เขาอาจจะมีวัตต์สูงกว่าก็ได้นะครับ อาจจะนิดหน่อย แต่ว่าวงจรดู คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน อย่างภาค pre ภาคอะไรเงี้ยคล้ายกันเลยนะครับ ก็หม้อแปลง ก็ ประมาณนี้นะครับ 30 โวลต์นะครับ 30 โวลต์ AC ก็ถ้า 30 โวลต์ก็ประมาณข้างละ 30 วัตต์นะครับ 30 35 วัตต์ประมาณนั้นนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องมาทดสอบทดลองก่อนนะครับ มาลองดูกันว่า มันออกข้างเดียวยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะทำการซ่อมอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมต่อเลยต่อทดสอบเช็คดูเลยนะครับ อันนี้ภายในนะครับ ภายในของ SA5 นะครับ มาดูเนี่ยนะครับ ดูชัดๆ SA5 สภาพมันก็จะเป็นนี้นะครับ เนี่ย ดูกันชัดๆเลยนะครับ SA5 เนี่ยนะครับ สำหรับใครได้มาก็ หรือว่าใครอยากจะเห็นนะครับอยากจะรู้ว่าข้างในเป็นยังไงผมถ่ายให้ดูแล้วนะครับ Magnet SA-5 นะครับสภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับข้างในนะครับ คงจะเห็นกันชัดเจนแล้วนะครับนี่นะครับ รุ่นนี้แปลกอยู่อย่างนะครับไม่มีป้องกัน Copy นะครับไม่มี ตัวป้องกัน Copy เพราะว่าอย่าง SA3 SA อะไรพวกนั้นนะครับ SA4 อะไรเงี้ยรู้สึกจะมีป้องกัน Copy นะครับมีตัวกล่องนะครับตัวนี้ไม่มีนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมลองต่อทดสอบดูนะครับเดี๋ยวดูอาการเสียนะครับ
วงแหวนอุตสาหกรรม
อืม
จากบางขุนเทียนจะมุ่งหน้าไปทาง
ปรากฏว่ามันดังข้างเดียวนะครับดังข้างเดียวตามที่ลูกค้าแจ้งซ่อมมานะครับก็คือข้างขวาไม่ดังนะครับข้างซ้ายดัง
รูปวงแหวน
ตัวนี้เป็น balance นะครับ balance ปรับซ้ายขวา
นะพี่ตั้ม
เอ๊ะมันต้องมีมันแปลกๆ
อันนี้ผมต่อจากมือถือนะครับเสียบมือถือเข้าไปลองนะครับ
ตรวจสอบนะตรวจสอบแล้ว
แต่ยาวอยู่นะสายแถวเกือบถึงโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรีเลย
หลายกิโล
หลายกิโลเมตรนะครับ
ดูแล้วหลายกิโล นะฮะตรวจสอบแล้วหนึ่งนะตรวจสอบ
อืม
ไปเธอจะรู้บ้างไหม
น้องกีตาร์ก็เป็นตัวแทนในเพลงเนาะฝ่ายผู้หญิง
ใช่ค่ะ
มันรู้สึกยังไงบ้างอะ
อาการเสียตามนี้เลยนะครับ
ในแง่เพลงอะนะฮะ
ก็คือ ข้างซ้ายดังปกตินะครับใช้ได้ข้างขวาเสียนะครับไม่ออกเลยนะครับเสียงเงียบนะครับ
ครับ ว่านอกจากแบบเดี๋ยวฉันจะรักเองเลย
ก็ เราโดนบอกเลิกกำลังแบบรู้สึกแย่อยู่
โอ้ อืม
เราแบบเรา
ครับท่านผู้ชมครับ ในการซ่อมนะครับของ Magnet เนี่ยมันค่อนข้างจะถอดยากนะครับผมไม่ชอบ Magnet ตรงเนี้ยนะครับตรงรื้อเวลารื้อซ่อมเนี่ยนะครับมัน ต้องแกะต้องอะไรมาหมดเลยมันไม่เหมือนแอมอย่างอื่นนะครับที่ว่าถอดฝาหลังแล้วก็ สามารถที่ว่าไล่วงจรตรวจเช็คซ่อมได้เลยแต่ว่าของ Magnet เนี่ย มันต้องถอดหน้าหลังเลยนะครับแล้วก็หงายแผ่นขึ้นมาซึ่งมันยุ่งยากนะครับในการซ่อมเพราะว่ามันต้องถอดน็อตถอดอะไรอีกหลายตัวเลยนะครับพลุงพลังไปหมดเลยนะครับอันนี้คือข้อเสียนะครับข้อเสียของ Magnet นะครับในการตรวจซ่อมนะครับ ก็ ยุ่งยากพอสมควรกว่าจะถอดออกมาได้นะครับตอนนี้ถอดมาแล้วนะครับถอดมาทีนี้ก็เดี๋ยวต้องมาไล่หาจุดเสียนะครับจุดเสีย ก็เป็นที่ภาคขยาย หลักนะครับเดี๋ยวลองตรวจซ่อมดูก่อนครับครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมได้ซ่อมเครื่องลูกค้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ Magnet SA-5 นะครับ ที่บอกว่าดังข้างเดียวดังข้างเดียวคือตัว balance เนี่ยนะครับปรับด้านขวาไม่ดังนะครับด้านซ้ายดังนะครับตอนนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยนะครับภาคขยายเสียนะครับ ก็เป็น power transistor อะไรพวกนั้นนะครับที่เสียนะครับก็ไล่ตรวจเช็คตรวจซ่อมนะครับแล้วก็เช็คพวกปุ่มสวิตช์ balance ต่างๆนะครับเนี่ยนะครับภาคขยายเป็น main ขยายนะครับ ก็คือที่มันเสียนะครับมันเสีย ก็ตรวจซ่อมเรียบร้อยนะครับส่วนชุดนี้เป็นชุดภาค pre นะครับภาค pre ตรวจเช็คแล้วก็ปกติดีนะครับภาค pre ก็ภาคขยายส่วนหน้าก็คือ ส่วนนี้นะครับแล้วก็ภาคขยายส่วนหลังเป็น main amp นะครับ main amp ที่เสียนะครับก็ซ่อมเรียบร้อยตอนนี้ผมต่อลำโพงแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยว ต่อกับ อันนี้ต่อกับมือถือนะครับมือถือเป็นสัญญาณป้อนเข้าไปนะครับก็ไม่ได้ต่อจากเครื่องเล่นซีดีนะครับเดี๋ยวก็ลองให้ดูว่าเสียงมันออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้นะครับก็ได้ ให้ชมรับฟังไปแล้วนะครับสำหรับ Magnet SA-5 นะครับก็ได้ลองฟังเสียงกันนะครับแล้วก็ให้ดูภายในนะครับเครื่องลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับปิดฝาอะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับก็เสียงเป็นยังไงก็ลอง ตั้งใจฟังดูนะครับว่าแนวเสียงมันออกแบบไหนนะครับสำหรับลำโพงที่ผมต่อกับตัวนี้นะครับเป็นลำโพง Infinity นะครับตัวนี้ Infinity ของอเมริกานะครับที่ต่อลำโพงก็ ที่ฟังอยู่นะครับอันนี้ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้แล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดก็ มี Magnet นะครับ Magnet นะครับ SA3 SA4 SA5 นะครับ ซ่อมที่ไหนไม่ถูกใจหรือว่าซ่อมไม่จบไม่ไรก็ส่งมาให้ผมนะครับเพราะว่า ของผมใช้อะไรดีนะครับบางตัวมันก็สั่งจากบริษัทมาใส่ให้นะครับ ก็ ดูแลให้นะครับดูแลให้สำหรับ Magnet นะครับ ก็ที่ผมรับซ่อมอยู่ก็มี Magnet ด้วยนะครับ Magnet tanin อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าไม่ได้รับทุกยี่ห้อนะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ